พระ25th เนื้อดินเผาโซนแร่ หน้าตาติดคมชัดสวยงามมาในกรอบสแตนเลส พร้อมใช้งาน กราบสวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับผมแอดมินช่อง pra25th วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยตรงกับวันที่ 7 เป็นวันพฤหัสเดือนธันวาคม ปี 2566 นะครับเวลา 9:44 น.นะครับ วันนี้แอดมินพาเพื่อนๆมาชมพระ 25 ศตวรรษกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยพระ25 ศตวรรษของแอดมินนะครับจะอยู่ในเว็บไซต์ pra25th.com หรือว่า capture ได้ที่ ส่งมาที่ ID นะครับ pra25th โทรศัพท์ 0814010148 นะครับนัดรับนัดชมได้ที่บางแสนชลบุรี ถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วหลวงพ่อไม่อยู่ก็แสดงว่าหลวงพ่อนั้น โดนเชิญนิมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้หลวงพ่อก็ออกค่อนข้างถี่นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ดำนะครับ เป็นเนื้อดินที่น่าสวยๆเนื้อดินแร่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีเสน่ห์ นะครับประมาณนี้แหละครับที่ มิตรรักชาว 25 ศตวรรษนั้น นิยมบูชากันซึ่งแอดมินก็ได้ นำหลวงพ่อนะครับวันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับที่น่าสะสมเช่าบูชานะครับ มาในราคาพันต้นๆนะครับที่เพื่อนๆจับต้องได้และเป็นพระแท้นะครับแอดมินรับประกันแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาชม หลวงพ่อกันรอบๆก่อนนะครับหลวงพ่อมาในกรอบสเตนเลส นะครับพร้อมใช้งานนะครับ เวลาส่งไปก็จะมีห่วงให้พร้อมนะครับ กรอบก็เป็นกรอบใหม่นะครับใสนะครับใสกิ้งเลยนะครับ ด้านหลังก็ติดยันคมชัดนะครับติดยันคมชัด หลวงพ่อนั้นมาในพิมพ์2เดือยนะครับด้านบน ก็จะมีเดือยอยู่1เดือยแล้วก็ด้านล่าง1เดือยนะครับ อักขระยันนั้นติดคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นยันอะยันอุ ยันมะนะครับ เดี๋ยวผมเชิญหลวงพ่อออกมาด้านนอกเพื่อนๆ จะได้ชมบารมีหลวงพ่อกันอย่างใกล้ชิด ตอนนี้หลวงพ่อก็ได้ออกมาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับ ดูรวมๆเห็นไหมครับว่ามีมิติ สวยงามนะครับหลวงพ่อมีความสวยงามหน้าตานั้นติด คมชัดนะครับคมชัดแล้วก็มีแร่ ดอกมะขามนะครับกระจายอยู่ทั่วๆนะครับถ้าลงกล้องนี่เดี๋ยวจะเห็นใกล้ๆนะครับเดี๋ยวแอดมินลงกล้องให้ ว่ามีลักษณะเป็นเม็ดแร่ผุดขึ้นตามองค์พระ แต่ว่าจะไม่ได้ลักษณะเป็นแร่จะจัดเหมือน บางประเภทนะครับที่ขึ้นผุดเม็ดใหญ่ๆอันนั้นจะอีกประเภทหนึ่งคืออันนี้เป็นดินเผา แต่ว่าติดโซนแร่นะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเดือยบนนะครับติดจางๆหน่อยนะครับเดือยบน เดือยล่างนะครับ อักขระชัดนะครับแล้วก็เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ได้รูปนะครับได้รูปไข่ สวยงาม นะครับบริเวณขอบด้านข้างนะครับ เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีนะครับ ด้านล่างก็จะมีลักษณะเป็นเดือย อยู่นะครับแล้วแต่บางทีก็อยู่ด้านบนบางทีก็อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวแอดมินลง กล้องให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะก็อันนี้คือเห็น หลวงพ่อในระยะประชิดเลยนะครับติด หน้าติดตานะครับติดจมูกปากนะครับ ถือว่าองค์นี้ก็ปั๊มได้ สุดนะครับสุดบล็อกนะครับ คมนะครับรัศมีประภามณฑลนั้นติดคม ผ้าสังคตินะครับแขนซ้ายนะครับสมบูรณ์นะครับ แขนขวาก็สมบูรณ์ นะครับ ถ้าสังเกตจะมีเม็ดเล็กๆขึ้นนะครับเป็นเม็ด แร่ผุดขึ้นตามองค์นะครับ สีออกไข่ไก่นะครับ แล้วก็จุดที่สังเกตนะครับจุดหนึ่งที่ดูได้นะครับก็คือว่าเป็นพระแท้เนี่ยคือลักษณะตรงชายจีวรตรงนี้นะครับจะมีลักษณะเป็น2ชั้นนะครับ แล้วก็ตรงฐานนี่จะมีลักษณะเป็นเส้นหนอนวิ่งนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณที่ซอกหูนะครับลงมาด้านซ้ายนะครับจะมีลักษณะเป็นเส้นคมๆนะครับแล้วตรงบริเวณไหล่เนี่ย จะไม่ได้มนมากนะครับจะมีลักษณะบุบไปเล็กน้อย นะครับอันนี้เป็นการดูเบื้องต้นของลักษณะ พระแท้นะครับ แล้วก็พระแท้ที่พระปลอมลอกเลียนได้ยากก็คือมวลสารนะครับ มวลสารที่อยู่ในองค์พระผงเกสรที่ผสมเข้าไปนี่ครับ เพราะว่าพระเก๊ก็จะเป็นดินล้วนๆนะครับไม่ได้มี มวลสารกระจายเหมือนกับสมัยก่อนที่เขา สร้างพระกันนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้สวยงามมากนะครับใครที่นิมนต์หลวงพ่อไปได้หลวงพ่อไปบูชาก็แอดมินก็แสดงความ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับเพราะว่า พระหลวงพ่อแบบนี้นะครับทรงสไตล์นี้นี่มาแป๊บเดียวก็ หลวงพ่อท่านก็ไปแล้วนะครับเพราะว่ามีคนชอบกันเยอะนะครับเวลาส่อง เข้าไปที่แสงแดดแต่ละมุมสีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามมุมของแสงนะครับส่องได้ไม่มีเบื่อ นะครับสวยงามมากนะครับตรงนี้สวยงามมาก นะครับแอดมินก็จะใส่กรอบไปให้เรียบร้อยอย่างดีนะครับมีกล่องแบบนี้นะครับป้องกันการกระแทกด้วย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่วงเช้านี้นะครับวันที่7นะครับ เดือนธันวาคมวันพฤหัส2566นะครับแอดมินก็ต้องลาไปก่อนนะครับช่วงเช้านี้นะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แอดมินลาไปก่อนนะครับช่วงเช้านี้สวัสดีครับ